ค่ะพี่เพ็ญทักทายช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้เดินมาหลังบ้านแต่เช้าเลยค่ะ ก็เลยมาดูหมากเบนนี่แหละค่ะ หลายๆท่านรู้จักกันบ้างหรือเปล่า พี่เพ็ญน่ะเพิ่งจะรู้จักนี่แหละค่ะ แล้วก็ซื้อต้นมาปลูกเนี่ยค่ะ ที่ซื้อมาก็เป็นกิ่งตอนนะคะ ดูความดกของเขาค่ะ ดู พี่เพ็ญเคยซื้อของคุณลุงไปขายกิโลละ50 บาท ดูความดกของเขาค่ะ นี่เขาเรียกหมากเบนคนทางน่าจะเป็นทางโซนอีสานบ้านเรานี่แหละค่ะ เป็นผลไม้อีสานบ้านเรานี่แหละ เขาจะดกมากเลยนะ นี่ ดูนะคะ บางช่อนี่เพียบเลยดู ก็ไม่รู้ที่มาที่ไปยังไง แต่เห็นเป็นผลไม้โบราณแปลกๆก็เลยนี่แหละค่ะ ก็เลยปลูก นี่ดกๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะตอนกิ่งขยายนะคะอันดับแรกตอนกิ่งขยายก่อน เรื่องขายเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ขอพี่เพ็ญตอนกิ่งขยายก่อนแป๊บหนึ่ง นะคะ ตอนขยายให้ได้สัก10 กิ่งก็จะเริ่มขายกิ่งพันธุ์แล้วค่ะทีนี้ ขอขยายให้ได้เยอะๆก่อนนะครับ อย่าเพิ่งถามซื้อนะ หมากเบนหมากเบนบากเบน คนบ้านเราเขาเรียกหมากเบน แต่ทำไมแถวทางเขมรไม่ค่อยมีบ้านพี่เพ็ญเนาะ จริงๆมันก็ปลูกได้เหมือนกันดู นะคะ จริงๆแล้วมันก็ปลูกได้ดู โอ้ดูความดกของเขา เขาเริ่มแตกแขนงขึ้นข้างบนแล้วนะคะ เริ่มมีกิ่งด้านบนแล้ว ก็เดี๋ยวจะตอนในล่างๆที่ต่ำๆให้เก็บลูกเก็บอะไรหมดก่อน เดี๋ยวพี่เพ็ญจะตอนลูกเขา ข้างล่างไอ้ตอนกิ่งเขาข้างล่างเนาะ มันจะได้แตกแขนงขึ้นด้านบนนะคะ ไม่งั้นก็จะติดดินอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ดูลักษณะลูกเขาก็กลมๆแต่แก่มาหรือสุกมามันจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ออกน้ำตาลดำๆหน่อย ที่ตอนมันสุกเดี๋ยวตอนใกล้ๆสุกที่มันมีสุกบ้างพี่เพ็ญจะมาลงคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง ดูลักษณะการติดลูกของเขาตามเนี่ยค่ะ ดูความดกของเขาดีกว่าดู โอ้ยุงก็เยอะค่ะไม่ได้ทายากันยุงพี่เพ็ญเดินเข้ามาดูเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวนี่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 ดู ความดกของหมากเบนนะคะ แถวบ้านเรา แถวเขมรนี่ไม่ค่อยมี ดูพวงนี้สิดูตรงนี้ดูตรงนี้ก็จุกอยู่แต่ตรงนี้เลยค่ะเนี่ย ปื๊ด ทุกอนูค่ะไม่ใช่ว่าตรงไหนไม่มี ดกๆทั้งนั้นเลยไม่รู้คนบ้านเราจะกินเป็นหรือเปล่าตอนผลผลิตออกเยอะๆเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะพามาดูหมากเบนเนาะสวัสดีค่ะ